ติดต่อคนขาย
แซ่บ แซ่บหลาย ขายดีมากเฮ็ดบ่ทันลูกค้าเลย
เปิดเห็นบ่
ลูกค้ามาถามซุมื้อ
คน แล้วเปิดร้านกาแฟมาก่อนดิสาวไผ่ เข้มข้นดีๆพี่เบิ่ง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 ซิมก่อนเด้อ
แซ่บที่สุด
โอ้ยพี่น้อง
เครื่องล้น
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย
เนื้อปลา
เนื้อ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  มีแต่เครื่องพี่น้องเลย มีแต่เครื่องเนื้อเนื้อเลย เรียบร้อยสาวฝ่ายกำลังสิกินพี่น้องขนมจีนแซ่บๆมากินน้ำกันสาวฝ่ายเด้อพี่น้องวันนี้มา
หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว เอาคำใหญ่ๆ เอาว่าไหน
จับบ่
เมื่อจะชนหมอไตปลาเก้ามา
สวัสดีครับพี่น้อง
ตะเวน
ช่างเดช ชาแนลครับ มื้อนี้มาครัวใหญ่คือเก่าคือเดิมอีกแล้วครับครัวโอละเวงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิเฮ็ด
ไม่โอนระเบงเพิ่นไหนคนเพิ่นหลายอยู่
น้ำยาข้าวปุ้นสู่กันกินพี่น้องนี่ กำลังสิตำเครื่อง
นิดปลามานี่
พริกแดงจ้าเต็มครกเลย
เออมาทางผีนี่ ตัก ตักลงมา
แสบผักเนื้อสุยเอ้ย
บ่โต๊ะมาว่างนี่เน็ต
อะไรอ่ะ ไตปลาบอก
เนี่ย
เออเอาเก้าอี้ช่วยเอาตัวนี้มาเนี่ย
เอาโต๊ะมาว่าง
มันจะได้แบบนี้หน่อยทำมา
กล่องเขาหลง
เรียก เออ มันสิว่าน่า มานี่ที่วางโคกมึงอะถือเออ
โอ้ นี่เจ้าเคี้ยขยะลงนี่เคี้ยนี่เคี้ยขึ้นนี่ลง
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้
จ๋าจะมาเมื่อไหร่สวัสดีค่ะ
มา26จะเขาคุยกันเขาสิไปใส่ลูกว่าสิไปทะเลหรือจังไหน
ปลาอย่างนี้ปลานิ่น
ปลานิล
น้ำยาปลานิ่นพี่น้อง
เองสวัสดีครับ
เฮ็ดน้ำยาปลา
แบบไหน
ใส่ยังไง ใส่เลือดพร้อมบ่
ใส่เลือด
โอ้ยนี่พี่น้องมีเลือดพร้อม
ทำดีสวยๆยายยังไม่เห็นเลย
จานมันต้องอันนี้ก้อนนี้ใส่พริกแกงต่างหากมันบ่ แค่แต่กะทิแล้วนะ เออ ต้องตำพริกแกงใส่
พอแล้วครับ ถ้ากะทิตอนหน้าเรา
นั่นแหละแต่กะทิเนี่ย กะทิว่าจะได้
หน้าเรามีไตปลาอยู่
เดี๋ยวจะได้ตำพริกแกงใส่นะ
ให้มันเดือดกับพ่อเราสวย ยัง มันนี่น้ำแห้ง ยังไม่เดือดดีเลยนะ เออคน
แม่นไอ้นั่นปลามันยังอีนั่นอยู่เลย
เป็นตาแซ่บแต่ตูนตูนก็ได้ ตูนไปให้แล้วน้องตูนมา
ไปโรงเรียน
ไปเรียน
อันนี้อิหยังก่อนนี่
เรียนวันเสาร์
อันนี้อิหยังก่อน
แกงไตปลา
โอ้แกงไตปลา
อัน
พี่น้องหลายอย่างเลยมั้ยนี่พี่
เอาไปใช้นมจีนน่ะ
ต้มตีน
มันเฮ็ดไปใส่แล้วนี่
ใส่น้ำยา
พี่ตาไปใส่
ไปเซ็ตตัวให้พ่อใหญ่มั้ง
ใส่ไอ้นั่นได้บ่
อันนี้แกงไตปลาโอ้ยแต่น่าเป็นแต่แซ่บ
ใส่พริกแกงตำพริกแกงใส่ได้บ่
เดี๋ยวรอกินน้ำกันนะพี่น้อง พี่น้อง มาจอบเบิ่งนางเอกช่องเข้ากำลังสิส่งกาแฟขายพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะเพราะว่าขายไปแล้วว่าขายแต่หน้า เฮ็ดไปแต่ขายไปอื่นมันบ่นี่
เฮ็ดไว้3 มื้อ
สามมื้อจักแก้ว เอาบ่เฮ็ดเพื่อข่อยนำบ่หั่น
เจ้าบดแล้วบ่
เจ้ามันเอาไปแล้วถุง
10
ห่วยกินบ่แม่นกินห่าแล้วบ่วะ
กินมือละจักแก้ว
มื้อละสอง
อุ้ย
จักมื้อแล้วเอาไป
เอาไปวันหยังวะวันพฤหัส
หกแล้ว แสดงว่าหกถุงแล้ว
พฤหัส ศุกร์เสาร์
เออแสดงว่าหกถุงแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวสี่ สิขายหรือบ่ขายกันขายแค่ไทย เออ
เอาจากแก้วเอาจากถุง มาเลย
สิบ สิบ
โอเค
มันบูดบ่ล่ะ
มันบ่บูดมาจะเจ้าแช่น้ำแค่มาจะเจ้าแช่ตู้เย็นน่ะ
เอาสิไปก็บ่บ่อยคนยางน้ำข้นนี่เดี๋ยวนี้ พี่น้องเอ้ยนางเอกข่อย
มันบ่มีหมองว่างก็ต้องเอามาแช่ซะก่อน
ตายเอาเขาว่าเป็นตะลุดแท้มันสิบ่หลุดมือบ่ล่ะ
ของดีของแท้
ปาด
น่าว่าดี30 40 50ทำไว้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ขายดีมาก
ปาด บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกไป เฮ็ดแต่กาแฟขายนี่ จะขายหน้าที่ละพันแล้วเนาะ
โอ้ สมพรปาก
<laughs> เอากันไปส่งได้ดีเดี๋ยวกันขยันไปส่งเนาะ
อาทิตย์ละร้อย
แล้วเราบ่หันบัตร
บ้านแล้ว
นั่น
หัวแล้วเราสร้างแล้วตาปาเนี่ยให้แล้ว
แก้ว ไม่เอาแก้วแก้วหรอแก้ว แดง ยายไฟ
แถมสองคนน่ะเนาะ ลูกค้าดีเด่น
แบดเบิร์ด ไปสิไปเฮ็ดกาแฟอย่าเป่าไทย
คอยสินำเจ้าไป
เดี๋ยวสิมาลักสูตรข่อย
บ่อยผู้ใดสิไปรักสูตรเจ้าเนาะ นี่คนส่งให้กินดีแพงเพิ่นสิมาส่งกินเองอย่างนี้
อย่าเป่าอย่าเป่าใจเย็นเอาน้ำห้อนก่อน
เออ
ก็สิลากสูตรข่อยนะ
ข่อยบ่เอาข่อยเอาไปหยัง
ใช่เหรอ
ข่อยมีหน้าที่การงานของข่อยข่อยสิมาแย่งเจ้าขายอิหยัง
หาข่อยอยู่นี่อ่ะ
กันนาภาษาอั่น
บ่แม่นคนเบิ่งเจ้าน่ะสิลากข่อย
<laughs> บ่ให้เขาเห็นดอกขันเจ้าแพงสูตรนั่นน่ะเจ้ามันต้องซื้อเนาะ อ่ะพี่น้องมาจอบร้อยเบิ่งของ สาวฝ่าย นางเอกช่องข่อยเราขายกาแฟพร้อมตัว พี่ ทั้ง เอ้ย ทำงานพร้อมขายกาแฟพร้อมหมดเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้สาวฝ่าย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง บ่ให้เห็นเด้อสูตรเพิ่นคันไผอยากได้ก็ติดต่อได้จากช่องเด็ดชาแนลเพิ่นขายกาแฟพี่น้อง ติดต่อเพิ่นขาย
แซ่บ แซ่บหลาย ขายดีมากเห็นบ่ทันลูกค้าเลย
<laughs> เปิดเห็นบ่
ลูกค้ามาถามซุมื้อ
คน เราเปิดร้านกาแฟมาก่อนเด้สาวฝ่าย ก่อนเราสิมาเปิดโรงงานโรงปั๊มนี่พี่น้องเอ้ยเราเป็นเฒ่าแก่โรงปั๊มบ่เด้อนี่
สาธุสมพรปาก ได้เงินเดือนเป็น10 ล้าน <laughs> กิจการหลายอย่างขายกาแฟ
อืม
อีหยังอีกวะ
ขาย กาแฟกับ ขายน้ำ ธรรมดาแหละพี่น้อง
บ่มีแนวบอก
ก็เว้าไปโลด มาแต่เว้าก็ได้แต่ว่าเขาเจ้าให้ได้เห็นหน้านางเอก
บ่เห็นข่อยบ่มาหลายสัตว์ล่ะบ่ ยอดวิวบ่ขึ้นบ่เห็นหน้าข่อย
เออบ่มีคนเบิ่งถึงร้อยเลย คันถ่ายเจ้ายามใดนี่คนเบิ่งเป็นร้อยพุ่นเดะ ภายใน บ่ถึงมื้อ
มื้อนี้เป็นพัน
มื้อนี้ได้เป็นพันมันบ่มื้อนี้
เออ
โอ้ยสมพรปากเลยเถอะ
ใครอยากได้สูตรกาแฟ
เออ
ติดต่อมา
ติดต่อมาเลยขาย ถูกๆ250
อีหยัง250
<laughs> สูตรกาแฟ
ได้จักแก้ว
อันนี้เฮ็ดในหน้าบ่เนี่ย
บ่แล้วเนาะ
บ่ข้างหน้าจังเฮ็ดก็ได้ดอก คันบ่ค้านค่ำๆจังเฮ็ดก็ได้
เฮ็ดให้มันแล้วบ่เทื่อเดียวโลดแต่ว่าตอนนี้ทันได้แล้ว
บ่ เฮ็ดธรรมดาเฮาแช่ไว้จักแก้วในตู้เย็นนี่ ยามมื้อเช้าคนมาเอานี่
10
ฮะ
10
10เท่านั้น
อืม
โอ้ยเฮ็ดหน่อยโพด
มื้อละ10น้ำอย่างอื่นก็ มี
น้ำหยังก็ชาเขียว
ชาเขียวชาเย็นนมเย็นโกโก้โอวัลติน
นมเย็น นี่เบิด ใครอยากลองก็สั่งได้เด้อพี่น้อง ส่ง
บ่ส่ง
บ่ส่งบ่
มาเอาเอง
มาเอาเอง
รับรองความอร่อย
อยู่ไสน้อแต่เกิดเพิ่นอยู่ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นสิมาเอาเองในนอกบ้าน
แซ่บเลียมือค่ะ
<laughs> อันนี้ เว้าอีดีแล้วนี่ แซ่บอีดีถึง พริกถึงขิงอีดีกินนี่
ใส่ผงชูรสใส่ผักหน้าลงไป ขาย ถูกที่สุดในย่านนี้
ขายอยู่แถวใดนี่
แถวกระทุ่มแบนแค่ไร่ สมุทรสาคร
อยู่แถวหนาวอบต.แค่ไร่เด้อพี่น้อง กระทุ่มแบน ได้ขายของพร้อมบัด แต่เกิดเขาสั่งมาอีดีนี่โอ้เฮ็ดจังได๋เนาะสิได้ไปส่ง นี่มารับมาเอามารับเอาเลยบ่
มารับเอาถึงหน้าบ้าน คันสิเอาหลายบอกล่วงหน้า
มิมมาได้บ่ได้บ่ มิมมาได้
มันสิได้มีให้เวลาเฮ็ดเนี่ย
บ่มิมมาบอกก่อนแม่นบ่สิได้โทรมาบอกทางนี้
แม่น ขายดีจนทำไม่ทัน
คลิปนี้มีหยังได้พี่น้องมาลอยเอาสูตรสาวฝ่ายแต่ว่าบ่ เราบ่ให้ทายเห็นสูตรดอกเราย้านคนจำสูตรแล้วเราเฮ็ดแซ่บแซ่บกาแฟเรา ถึงอีดีดีดอยู่
เค็ม
ปังปัง
หวานมัน ว่าเป็นเค็มดิเค็มหวานมัน
เมาแล้วก็อยากอยู่ได้ยันนอนบ่หลับบ่
ว่าเป็นหยังมื้ออื่นวันอาทิตย์
โอ้เนาะเอามาจากแก้วนะซะเอาฮ้อนไฟเอาฮ้อนเลยเอาฮ้อน
เอาห้วนบ่
เอามาลองมึงนี่ นี่บันพี่น้องเลย นี่บ่
จากบ่แม่นเอาห้วนมาต้องอีกอันนึงมันสิหวานโพด
โอ้บ่มันต้องอีกแบบนึงมันบ่เอาฮ้อนมาฮ้อนมา
จะบ่ได้นอนในน้ำมึง
นอนบ่นอนเจ้าว่าวันอาทิตย์บ่ต้องนอน
ไปนอนเบิ่งซีรีส์
ก็สินอนเบิ่งโดด YouTube เจ้าของนี่ล่ะเนาะ จักเราใส่หยังแหน่พี่น้องแนมบ่ทันเราเฮ็ดเร็วเร็ว
ใส่ผงชูรส
ไหวกาแฟนี่ไปใส่ผงชูรส
น้ำสีขาวๆกับผงชูรส
เป็นตาหน่ายแท้
กินแล้วติดใจ
บืนสิแม่บ้านที่บืน
แมน
อย่าลืมของฝากเด้อเฮ็ดละโงก เดี๋ยวจะโอนตังไปให้
ชิมดูถ้ามันมีนะ
ถ้ามันถ้ามีเด้อโทรมาเด้อ
มันสิมีอยู่บ่เฮ็ดละโงกอะ
ให้เขาเจ้าหนึ่งให้ประตูหนึ่งเดี๋ยวสิโอนเงินไปให้
มีเห็นบ่ยากดอก มันบ่มีเห็นดิ
พี่น้อง สิลองกาแฟสาวฝ่ายยามมื้อแลงในบ้านพี่ น้องเอ้ย เข้มข้นดีๆพี่เบิ่ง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 ชิมก่อนเด้อ
แซ่บที่สุด
เอาหวานนี่ข่อยอีกเนี่ย
บ่
กับมันขมมันขม หวานหวานหวาน กาแฟเคยมักหวานมัน
อีดีดิ
นี่ซ้ำมูนี่แซ่บพอดีนี่ แต่ว่ามันก็ต้องใส่น้ำแข็งคือว่ารุ่นเนาะ
แสดงว่าเจ้ากินหวาน
มันติดอันนี้เดียวเด้ กินมาเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วกินอันเดียวสูตรนี่
กินของข่อย
ไปกินเจ้าเอื้อนโอ้ยทั้งจืดทั้งจาง
แต่ผู้ใดรักสุขภาพกินของข่อยบ่แซ่บเด้
แซ่บพี่น้องเลย หวานมันฉันคือเธอ กาแฟสาวฝ่ายชื่อกาแฟสาวฝ่าย
ไปนำหาดูเด้อ
มาไปแล้วก็อย่าลืมของฝากเด้อ กันได้เฮ็ดพอก็บอกได้เฮ็ดละโงกก็บอก
แต่ไข่บดแดง
ไข่มดแดงบ่อยากว่ะอยากเฮ็ดช่วงนี้
บ่อยาก ยังไงได้แล้ว
แต่ว่าเจ๊น้อยเรากินอยู่แล้วเหรอวะมาโหลด
เฮ็ดพัวกันเอ้ยมีแมงกินนูน
เอาพี่น้องบัดนี้เขา ออกไปข้างนอกกันขอบปุ่น เพราะว่าชาวฝ่ายเรากวนแล้วเรากำลังส่งกาแฟขายพี่น้อง เราบ่ให้เห็นสูตร มาโสเลกันซื่อหรอกถามข้าวถามข้าวเราสิเมื่อบ้านเราจะกลับไปธุระอุบลพี่น้อง เอาแล้ว
ไปเก็บเห็ด เห็ดกำลังออก
เราว่าเราสิเมียเก็บเห็ดบ่าซั่นบัดนี้ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดขนมจีนอยู่ข้างนอกบัดนี้พี่น้อง น้ำยาขนมจีนโอ้ยหอมคักพี่น้องเอ้ย นี่หอมคักแต่ว่าเบิ่ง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  โอ้ยก็จะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย โคตรโค มื้อนี้มาคั่วใหญ่พี่น้องคั่วใหญ่ มาคั่วเก่าคั่วเดิมคั่วใหญ่มื้อนี้
ครัวโอละเวง
คั่วอลเวง
น้ำระวังระเบิดนะ ใกล้จะระเบิดแล้ว
มันจะระเบิดแล้ว อยู่กับเชฟตาลพี่น้อง เฮ็ดหยังก็แซ่บดอกเชฟตาล ฝีมือ ใส่นม
กะทิ
โอ้ใส่กะทิโอ้ จวดพี่น้องจวด ลงไป สีสันน่ากินขนาดเลย
แล้วได้ที่แล้วน้าหลบนะ อันนี้คน เดี๋ยวตาทำฝั่งนู้น
โคเล่โคเล่ ให้มันเข้ากัน แล้วก็หอม
จะกินดี
อ่ะบาดนี้รอถ้ากินตัวเฮา เดี๋ยวใส่เลือดใส่นั่นละบันเติมน้ำ
เติมน้ำล้างครก
ล้างครกลงไป
เคล็ดลับความอร่อย น้ำล้างครก
ต้องใส่น้ำล้างครกเขาบอกถึงจะอร่อย จวด
ดูเนื้อปลาให้แตก
ผงนัว
เกลือ
อ๋อว่ามันผงนัว อันใส่หน่อยข่อยบ่พอใจข่อยบอกให้ใส่อีกเด้อ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อสูตรมัน ไป ลูกชิ้นลงพี่น้องมาลูกชิ้นลง ลูกชิ้นปลาน่าอร่อยมาก
ปลา
เด้งดึงเด้งดึงเลย
ปลาอย่างดี
จากเยาวราชป่ะเนี่ย
สูตรเยาวราชแบบนี้เยาวราช
อ๋อ สูตรเยาวราช เด้งดึงเด้งดึงพี่น้อง ไป ล้างก่อนล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วพี่น้อง มาทางพี่พี่น้องมาทางพี่พี่เดือดปุกปุกโอ้ย หอมห่วย หอมขนาดพี่น้อง หน้าตา
ป้าปู่จะกิน
เห็นแล้วน้ำลายไหล พี่น้องเลย โอ้ยพี่น้อง
เครื่องล้น
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย
เนื้อปลา
เนื้อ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  มีแต่เครื่องพี่น้องเลย มีแต่เครื่องเนื้อเนื้อเลย ลูกชิ้นดู ปัดโทปัดโทธรรมดาแล้วเสียบจานเอ้าพี่น้องรอกินกันดีๆบาดนี้ไป เรียบร้อยสาวฝ่ายกำลังสิกินพี่น้องขนมจีนแซ่บๆมากินน้ำกันสาวฝ่ายเด้อพี่น้องบัดนี้มา
หิวเข่าหิวเข่า หิวเข่าหิวเข่า เอาคำใหญ่ๆ เอาว่าไหน อืม
จับบ่ สุดยอดเลย กินไปแล้วจานหนึ่งมั้งหัน
แซ่บด้วย
ฝีมือล้วนๆ
บ่ค่อยหวาน อืม แซ่บ อันนี้ยัง
ขิง แม่นบ่ แม่นยังก็กินโลด มาเด้อพี่น้องกินน้ำตาไฟ
อืม
เพลงครับพี่น้อง เดี๋ยวครับข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยากะทิ แซ่บๆพี่น้องมา เป่ากันฮ้อน ได้แล้วใหม่ๆ ลูกชิ้นใหญ่ครับลูกชิ้นปลา
ย่างผ่านไปนี่บอกคุณแกทอดถูกเลย
ชิ้นปลาจากเยาวราชพี่น้อง
อันนี้ยัง
ขิง แม่นบ่ แม่นยังก็กินโลด มาเด้อพี่น้องกินน้ำตาไฟ
อืม
เอาแล้วเพลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยจะได้ปิดแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง มื้อนี้ครับ เมนู ขนมจีนครับผม กับสาวฝ่ายโอเคครับผม เสียงเพลงมาแล้ว ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ ติดตามขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างเดชนำเด้อพี่น้องฝาก ติดตามสาวฝ่ายนำแน่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ